อืม
คุณหมออย่างนี้เลยเสกโป๊ะ
ไม่ มันไม่น่าเชื่อเนาะ
คุณหมอก็เลยจับไปขังไว้บนเตียง ให้นอนอยู่บนเตียง สวัสดีค่ะ นาตาลีเดวิสค่ะ
ครับพิธีกรสามี
เพื่อนสนิท อัปเดตข่าวดีนะคะ ก็มีทายาทน้อยนะคะหนึ่งหน่อก็เป็นเพิ่งทราบจากคุณหมอโอเมื่อวานว่าเป็นบุรุษเพศ
บุตรชาย
<laughs> แทบจะเป็นลมเลย ก็เพราะว่าจินตนาการมาตลอดว่าจะต้องเป็นผู้หญิงแน่ๆเลย เพราะแบบสิวไม่ขึ้นนั่นนี่นู่นแล้วคนก็ทักว่าแบบดูสดใสอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าแบบคงเป็นโกลของสาวน้อย
เปล่งปลั่งขึ้น
<laughs> แต่คนนี้เขาอยากได้ผู้ชายก็ อารมณ์ดีมาก
ก็เน้นว่าขอให้แข็งแรงอ่ะคืออะไรก็ได้เอาให้แข็งแรงครบ 32ดีกว่า
ใช่ ค่ะ แต่จากดูที่อัลตราซาวด์นี่น่าจะโอ้โห ลิงโลดมากคือแบบว่า
กระโดดกระเด้งเยอะ
<laughs> แบบว่าเด้งทุกครั้งที่มาอัลตราซาวด์ก็จะเป็นอะไรที่แบบสนุกเวลาได้มาดูอัลตราซาวด์ ต้องบอกก่อนว่าคือตั้งแต่เดือนแรกที่แต่งงานเลยค่ะเมื่อกันยาปี 2019 เนี่ยก็คือติดแบบว่าธรรมชาติปุบปับรับโชคคือเดือนที่แต่งงานเลยแล้วก็เริ่ม <clears throat> มีเลือดออก
อืม
5 วิ 6 วิเอามาเรื่อยๆแล้วก็ซาวเจอไปถึงแค่ถุงไข่แดงยังไม่เจอตัวอ่อนแล้วก็เลยตอนนู้นคุณหมอก็เลยลงความเห็นว่าสงสัยจะต้องแบบขูดมดลูกแล้วตอนนั้นก็เลยขูดมดลูกไปแล้วก็พักมาแล้วก็มาช่วงแบบโควิดอะไรด้วยแล้วก็มีอยู่วันนึงก็แบบอยู่บ้านว่างๆอะไรเงี้ยก็นั่งดู IG ก็เห็น พี่นุ้ยสุจิราลงว่ามาทำการตรวจภายในที่ ANDAWINCLINIC นะคะแล้วก็แบบนี่ก็แบบว่าทักมาแบบอย่างนั้นเลยในเพจว่าแบบสนใจมาหาคุณหมออะไรเงี้ยเพราะว่าช่วงนั้นก็คุยกับเขาว่า plan อยากจะลองแบบปล่อยธรรมชาติดูอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จริงๆใจก็คิดไปว่าหรือจะไปแบบ IUI หรืออะไรดีเพราะว่าเราเคยแบบเหมือนแท้งมารอบที่แล้วใช่ป่ะคะก็เลยแบบไม่แน่ใจว่าประสิทธิภาพของไข่เราจะยังแบบฟูฟ่องอยู่หรือเปล่า
หลุด
<laughs> ก็เลยอะลองแบบ inbox มาถามดูแล้วก็มาแบบอะก็นัดก็เข้ามาเลยแล้วก็คุณหมอก็ให้ทานตัวโอวามินเนาะ
อืม
แล้วก็พวกวิตามินต่างๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ปรับ cycle ให้แบบสมบูรณ์ยิ่งขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็ลองแบบ
ดูไข่
ดูไข่มาซาวดูไข่ว่าขนาดแบบสวยงามพอที่จะแบบว่าแบบถ้าเกิดปฏิสนธิไปแล้วแบบคุณภาพออกมาเป็นยังไงอะไรเงี้ยใช่
อืม
คุณหมออย่างนี้เลยเสกโป๊ะ <laughs> เออใช
มัน มันไม่น่าเชื่อเนาะคือก็กินยาบำรุงไปแล้วก็เนี่ยให้หมอส่องความสมบูรณ์ของไข่ใช่ไหมฮะ
่
แล้วก็จะเนี่ยมีอยู่สองฟองที่เข้าเกณฑ์
อืม
แล้วก็มีอะไรนะยาเร่งไข่ตก
ใช่
ก็เท่านั้นนะนอกนั้นก็
คือยาที่ทำให้ make sure ว่าเรารู้ว่าวันไหนเนี่ยไข่ตกแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะการแบบว่าปฏิบัติของเราก็จะได้แบบง่ายขึ้น
คือมันเป็นเรื่องเล็กๆที่เราคิดว่า ไม่คิดว่ามันจะช่วยได้ง่ายขนาดนี้อะฮะ
เพราะว่าเอาจริงๆตอนแรกก็ยอมรับว่าแบบก็ยังคุยกับเขาว่าเออแบบก็อาจจะสักแบบสองสามสี่ cycle อะไรเงี้ยไม่ได้คิดว่ามันจะแบบภายในรอบเดียวเพราะว่ายาที่ได้มายังกินยังไม่หมดเลย
อืม <laughs>
<laughs> ยังมีอยู่เลยแล้วก็แบบว่าเออติดงงๆแต่ว่าตอนแรกก็ยังไม่ค่อยกล้าตั้งความหวังมากเพราะเคยแบบว่าผิดหวังมาก็เลยแบบว่าเออก็รอแบบอามานัดซาวมาอะไรเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วก็เอาอีกแล้วพอตอน5
อืม
week ก็มีเลือดออกอีกแต่ว่าเดชะบุญว่าคราวนี้คือออกจากที่ว่าเหมือนเป็นเขาเรียกอะไรเป็นเนื้องอกที่
อ่า เนื้องอก
ปากมดลูกเออใช่ก็เลยแบบอ๋อโอเคแบบเป็นเลือดเราอะไรเงี้ยไม่ใช่เลือด
ติ่งเนื้อ
baby ก็โอเคแต่ก็ follow up มาเรื่อยคุณหมอก็ตรวจภายในดูอะไรให้ตลอดอะไรเงี้ยค่ะใช่แล้วก็มีช่วงหนึ่งต้องไป bed rest ที่โรงพยาบาลอยู่ประมาณ6-7 วันเพราะว่าไปเจอเป็นเหมือนแอ่งเลือดที่หลังรกอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าคุณหมอก็เลยต้องการให้อยู่เฉยๆเพราะว่าดู
แอ่งเลือด
จากตัวเองแล้วแบบว่าเป็นคนค่อนข้างทำอะไรเร็วอะไรเงี้ยค่ะคุณหมอก็เลยจับไปขังไว้บนเตียง <laughs> ให้นอนอยู่บนเตียงซึ่งก็เป็นผลดีเออใช่ก็
ก็ช่วยได้นะช่วยได้เยอะเลย
ตัวแอ่งเลือดก็คือหายไปแล้วเรียบร้อย
เล็กลงจนสมานตัวเองไปแล้ว
ใช่ ก็จริงๆอยากจะบอกสำหรับคนที่แบบแต่งงานไปแล้วอยากมีลูกเงี้ยเพราะบางทีก็แบบแอบไปส่องตามแบบกลุ่ม Facebook นั้นเลยแบบนู่นนี่อะไรเงี้ยทุกคนก็จะแบบบางคนบอกว่าปล่อยมาหลายปีแล้วไม่มีสักทีอะไรเงี้ยคือก็อยากจะบอกว่าแบบคือให้มาหาคุณหมอให้มาปรึกษาคุณหมอดูว่าเฮ้ยปัญหามันมีอะไรหรือจริงๆเราอาจจะมีอะไรแค่เล็กๆน้อยๆแบบทานยาหรือว่าทำการรักษากับคุณหมอนิดๆหน่อยๆก็คืออาจจะสมหวังได้แล้วอะไรเงี้ยอย่าไปรอแบบหรือบางคนอาจจะมีปัญหาที่ว่าอาจจะต้องไปถึงโรงพยาบาลไปแก้ไขเพื่อให้อะไรมัน
อืม ใช่
smooth ขึ้นอะไรเงี้ยค่ะก็อยากจะให้มาปรึกษาคุณหมอสงสารบางคนแบบอย่างส่วนตัวอย่างใกล้ๆก็จะมีญาติๆหรืออะไรที่รอแบบแต่งงานแบบ10 กว่าปีกว่าจะมีแล้วก็ไปมีตอนแบบอายุเยอะแล้วอะไรเงี้ยก็เลยแบบเอออยากให้คนถ้าแบบพร้อมตั้งใจอยากจะมีแบบ plan อะไรเงี้ยค่ะก็ให้มาปรึกษาคุณหมอแบบยังไงก็ดีกว่าเนาะมีแบบ expert ที่แบบเออคอยดูแลเรายังดีกว่าเราไปแบบว่างมงมเองเราก็จะงงงอะไรอย่างเงี้ยใช่
เพราะว่าการมาหาหมอมันไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องทำแบบทางวิทยาศาสตร์อย่างเดียวนะคือหมอเขามีความรู้เขามีเครื่องมือ
อืม
เขาก็แค่แนะนำเราทุกอย่างมันก็ยังมีกระบวนการธรรมชาติอยู่แต่ว่าต้องปรึกษาแหละ
ให้บอกในมุมของผู้ชาย คือไม่รู้นะส่วนตัวคิดว่าบางคนผู้ชายคิดว่าแบบไม่ต้องไปหาหมอเพราะว่าบางคนผู้ชายจะคิดว่าตัวเองแบบผิดปกติบางคนอะผู้ชายเป็น
มุมผู้ชายก็คือง่ายๆคือฟังผู้หญิง
อ่า
เขาอยากจะไปหาหมออยากจะไปอะไรก็ขับรถไปแล้วก็ฟังอธิบายว่าเขาไปเจอจากไหนอย่างไรดียังไงแค่นั้นนะ
ไม่เพราะว่าอย่างในมุมผู้ชายเนี่ยผู้ชายจะมองว่าโอ้ผู้ชายอายุแบบ50-60คือ ก็ยังมีลูกได้แต่ผู้หญิงเนี่ยคือไข่มันหมดอายุไงนึกออกปะคือไข่มันหมดไปจากรังทุกเดือนที่เรามีประจำเดือนถูกปะเราจะให้ไข่เราฝ่อค้างอยู่ในรังโดยที่ว่าเราไม่มาหาคุณหมอมันไม่ได้ค่ะเราจะต้องมาหาผู้เชี่ยวชาญการที่มาหาหมอสูติหรือหมอผู้มีบุตรยากอะไรก็แล้วแต่มันไม่ได้แปลว่าเราแบบผิดปกติ
หรือมาเพื่อตรวจภายใน
เออใช่นะคะก็อยากจะให้ มาดูแลเนาะดูแลตัวเองกันแล้วก็ใครที่อยากจะมีเบบีก็ขอให้สมหวังไวๆนะคะ คุณพูดบ้างสิคะ
นะก็เพลินอยู่
ฉันดูเป็นคนพูดมากเลยนะคะ
เออ ก็ถูกต้องแล้วนะ